สวัสดีครับผมดีเจแมนพัฒนพลกุลชรณอยุธยานะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนะฮะขุนแผนนะฮะของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่นั่นเองนะครับผมก็ตั้งแต่ผมสึกมาเนี่ยนะครับก็ได้เจอเรื่องราวที่เกี่ยวกับปาฏิหาริย์ เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ ผมได้ฝันเห็นหลวงปู่นะครับผมแล้วก็ รู้สึกว่าลืมหลวงปู่ไม่ได้ตั้งแต่สึกไม่รู้ว่าทำไมตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้นะครับจนมาอยู่วันหนึ่งนะฮะผมก็ได้ไป search ดู YouTube นะฮะแล้วก็ได้เจอ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งโลกก็กลมอีกแล้วนะครับเป็นรุ่นน้องคุณแม่ผมนะฮะที่ช่อง 9 อสมทก็คือดร.พิเศษเลือดบ้านค่ายนะครับผมว่าพี่แขกนั่นเองแล้วคราวนี้เนี่ยก็ได้กระจ่างในหลายๆเรื่องนะฮะเกี่ยวกับพระขุนแผนพลายกุมาร15ทุกวันนี้เนี่ยชีวิตผมก็เปลี่ยนแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะโดยการพูดจริงทำจริงนะฮะมีศีลธรรมแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นนะฮะ ตอนนี้หลายคนอาจจะ สับสนนะครับหรือว่ากำลังจะไป ทางอื่นว่าเอ๊ะเราโกหกหรือเปล่านะฮะหรือว่าปีไหนโกหกอันนี้ผมไม่ขอพูดถึงปีอื่นแล้วกันผมอยากจะให้ใช้ตรรกะง่ายๆนะครับในการดูหรือว่าอยากเป็นเจ้าของพระผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะฮะแต่ผมรู้สึกว่าพระของท่านนี่มีพุทธคุณนะครับแล้วก็คนที่ปลอมแปลงของท่านเนี่ยส่วนมากเนี่ยชีวิตจะจบไม่ดีแน่นอนนะครับผมอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับก็อยากจะให้ดูตอนนี้ง่ายๆเลยนะครับใครอยากเช่าหรืออยากทำบุญนะครับไม่ต้องมาหาที่พวกผมหรือว่าพี่แขกหรือว่าขุนแผนพายกุมาร15ครับไปที่วัดระหารไร่นะครับก็จะมีพระนะครับที่พระอาจารย์เฉยนะฮะเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ได้ทำให้เห็นแล้วว่าท่านได้เอาขุนแผนนะทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะฮะออกมาให้เช่าทำบุญกันนะครับผมที่วัดนะครับในราคาที่ท่านเห็นอยู่แล้วก็ถ้าสบายใจก็ไปเช่าวัดครับจะได้ทำบุญที่วัดละหารไร่ให้หลวงปู่ทิมด้วยนะก็จะได้เห็นอยู่แล้วว่าพระที่พระอาจารย์เชยออกมานั้นนะฮะบอกว่าทำตั้งแต่ปี14นะครับแค่นี้ก็จบแล้วนะครับแล้วก็ ถ้าใครนะฮะอยากจะเล่นหาหรือว่าอยากจะศึกษาผมแนะนำนะฮะที่จังหวัดระยองนะครับผมแล้วก็ไปดูกับชาวบ้านหรือว่าไปดู ที่ชมรมพี่แขกอย่าไปคิดว่าต้องใช้เงินซื้อก่อนครับไปศึกษาดีๆนะฮะของท่านมีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่คุณยังไม่ได้เห็นนะฮะแล้วก็ผมเชื่อแล้วก็กล้าพูดตรงนี้เลยนะว่าของแท้ของท่านนะฮะต้องมีพุทธคุณนะครับวันนี้นะฮะก็ได้มาพูดสิ่งที่อยู่ในใจนะฮะแล้วก็หลายๆคนที่เป็นนักแสดงที่ผมได้ให้ไปผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับรวมถึงคนในชมรมหลายๆท่านอย่างพี่สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับนักมวยขวัญใจของผมนะฮะแล้วก็มีพี่ฉัตรชัยนะครับพี่แรมบ้านะฮะแล้วก็น้องสุดสาครอันนี้เป็นนักมวยนะครับนักแสดงอีกหลายๆท่านนะฮะก็ตามดูได้ในเว็บแล้วกันนะครับที่ผม ให้ไปหรือว่าคนที่ได้บูชาความชีวิตเขาจะเป็นยังไงบ้างก็หลายๆคนชีวิตขึ้นดีขึ้นแน่นอนครับนะฮะเพราะว่าเป็นพระแท้ด้วยตรงนี้ที่พูดเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรจากใครแต่ต้องการให้โลกใบนี้แผ่นดินนี้นะครับรู้ว่าความจริงคืออะไรเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าของของท่านเนี่ยถูกทำไว้นะฮะแล้วก็จะให้คนที่นะครับมีจรรยาบรรณนะครับแล้วก็คนที่มีศีลธรรมที่นั้นนะฮะที่จะได้ครอบครองนะฮะสิ่งหนึ่งที่ search ได้ในเน็ตนะครับแล้วก็เป็นจริงนะฮะน้อยน้อยน้อยเรื่องที่จะเป็นจริงแต่เรื่องนี้เป็นจริงก็คือของท่านมีเจ้าของนะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีนะฮะ วันนี้ไม่ได้พูดอะไรมาพูดแค่นี้มาพูด เฉยๆว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงนะฮะก็คงเป็นสิ่งที่ท่านดลบันดาลจิตใจผมให้มาพูดวันนี้ผมไม่ต้องกลัวใครหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะฮะเพราะผมพูดความจริงนะครับสวัสดีครับ